สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำแบบชาบูชาบู แบบง่ายๆค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีกุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่มากค่ะทุกคน แบบนี้ ได้กุ้งมาค่ะ กุ้งมีฮอทดอก อ่า มีหมูสไลด์นะคะ แล้วก็ผักค่ะ ขณะนี้กำลังต้มน้ำซุปนะคะ น้ำซุปเราก็จะมีกระดูกหมู อ่า แล้วก็มี อ่า หัวไชเท้าลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเติมเครื่องปรุงค่ะ น้ำซุปของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อ่า แล้วก็จะเติมเป็นซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ น้ำซุปเขาต้องมีความนัว แล้วก็ใส่ผงปรุงรส อ่า ของเกาหลีลงไปค่ะ แล้วก็จะเติมในส่วนของพริกไทยป่นลงไปค่ะ แล้วก็จะเติมเกลือลงไปนิดนึงค่ะ เกลือนะคะ เติมลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะเอาในส่วนของเนื้อหมูลงไปค่ะ น้ำซุปของเราต้มนานแล้วนะคะ อ่า อันนี้จนสุกแล้วนะคะ ต้มไปประมาณสามสิบกว่านาทีแล้วค่ะ เอาหมูลงไปค่ะ อ่า แล้วก็เอาฮอทดอกลงไป หมูกุ้งสุกเรียบร้อย ก็สามารถตักเสิร์ฟได้ค่ะ เอากุ้งลงไปค่ะ กุ้งลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า แล้วก็จะนำผักลงไปนะคะ ต้องรอให้ อ่ะ ประเภทเนื้อกุ้งของเราสุกก่อนนะคะทุกคน ทำง่ายๆ แต่รสชาติแซ่บค่ะ ตัวเล็กบอกว่าอยากกินชาบู หนูอยากกินชาบูชาบู เกาหลีเขาจะเรียกว่าชาบูชาบู ก็จะถ้ากินทีไรจีอื่นต้องมี อ่า แผ่นห่อด้วยนะคะ อ่า จีอื่นชอบห่อค่ะ และถ้ามีฟองขึ้นแบบนี้ตักออกนะคะทุกคน ตักออกให้หมดค่ะ วันนี้ที่เกาหลีอากาศครึ้มทั้งวันค่ะ ที่อื่นไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนบ้างคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ ใส่ผักลงไป ใครชอบผักแบบไหน ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ผักเยอะๆอร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครจะตอกไข่ลงไปก็ได้นะคะ สำหรับเรา เราทานที่บ้านเราจะตอกไข่ลงไปค่ะ ไข่แล้วก็จะตอกลงไป หนึ่งฟองค่ะทุกคน ไข่หนึ่งฟองตอกลงไป เพิ่มความแซ่บ ต้องน้ำเดือดๆนะคะ โอเค ราดเลยค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ กินชาบูด้วยกันค่ะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ